สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy ก่อนนะอยู่กับเกม Goddess Era นะครับ เกมแนว IDLE กับสาวๆรุ่นใหญ่บึ้มๆนะครับผมก็ อ่ะ ภาพสวยใช้ได้นะครับในภาพตัวละครนะเดี๋ยวไปดูระบบการต่อสู้กันครับผมอย่างที่บอกครับเป็น IDLE ซึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ มันก็จะเล่นของมันให้นะครับ เรามีหน้าที่แค่อัพ อัพตัวละครแค่นั้นเองให้เก่งๆเนี่ยเล่นลุยบอสอะไรเงี้ย ปั๊บ นะฮะอาเลเวลขึ้นเฉยเลย ก็จะมีในเรื่องเรื่องครับไม่ต้องสนใจฮะ skip เอาอ๋อเลเวลขึ้นโอเคช่างมัน อ่ะต่อ นะครับอ่ะแล้วกดไปที่ บอสตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการจัดทีมนู่นนั่นนี่นะครับก็จะมี เนี่ยคลิกเข้าไปเลย นะครับแล้วก็ มีจัดรูปแบบครับผมแต่ว่ามันยังล็อกอยู่นะก็ต้องแบบปลดล็อกเลเวล ไปเรื่อยๆนะครับส่วนอันนี้จะเป็น skill ulti มั้ง อืมนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ นะฮะ ใช้เป็นลมแล้วกันเนี่ย อันนี้คือมันบวก ความสามารถนะครับก็ไม่รู้ บวกอะไรก็แล้วแต่ตัวละครมั้ง อ่ะจัดไปครับสตาร์ทกันเลย นี่ มาก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะก็โจมตีกัน ตุ้มตามตุ้มตามเมานะครับผมอย่างที่บอกครับมัน auto ให้งานดีจริง มันก็ auto ให้อย่างนี้แหละเออ
Light, hear my call.
นี่เรากดปั๊บได้ไหม กดคูณสองได้ด้วยไหมอ๋อลองครับผม พี พี แล้วกัน โจมตีมาลูก นี่เรา นี่นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็น turn turn โจมตีนู่นนั่นนี่อะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่ นะครับ กดออกมาก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบ IDLE นะครับผมแต่แต่จะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน นะครับเพื่อความน่ารักสดใสของตัวละคร <laughs> ไปฮะต่อครับผม สายฟ้าลงกระบาล นี่แหละ อืมตอนคืนครับผม ก็จะมีพลังนะเห็นไหมพลังจะอยู่รอบตัวนะก็ดูว่าตัวไหนมันใกล้ตายอะไรเงี้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แหละเพราะว่ามันเล่นให้ของมันเอง แค่นั้นไม่มีอะไร นี่ ลง damage ยังไงสิ นั่นแหละอือหือ ไม่ลดเลยพลัง ยิงแต่มันนั่นแหละ อืมนี่เรา โดนมังกรนะผม critical ไปเรียบร้อย ก็ ประมาณนี้นะครับ จบละ เห็นไหม เอาง่ายก็คือ อัพตัวละครให้เก่งๆ แค่นั้นเองนะครับผม อ่ะ อันต่อมาก็คือเป็นบอสมั้ง นะครับ ใช่ไหม เอาไม่ใช่ มันคือ อ๋อ มันเป็นของฟรีนะครับผม ช่างมันละกัน บอสมันอยู่ตรงนี้นี่หว่านะครับ แล้วก็จะมีโบนัสด้วย นะครับ เดี๋ยวมารับไอเทมไอเทมใช่ไหม อ๋อ อันนี้เอาดาเอาเอาไปเลยนี่หว่า auto auto ใช้คนเดียว ไป auto ลุย มันไม่ไปอะครับผม ช่างมันแล้วกันนะ ทางตามนี้ auto ลุย ไม่ไปว่ะ ไม่เป็นไรครับ รับอันที่ complete ไปก่อนแล้วกัน นะฮะ โอเค ไม่ไปก็ไม่ไป มันเหมือนเป็นเอาไว้ ไปเอาของ เอาตัวละครพาไปเอาของนั่นเองนะครับ reward ครับผมตรงนี้นี่มี อ่ากดเลยเลย มีกด auto ไหมอ๋อ มัน auto ให้เราแล้วนะครับ สบาย นะครับ มันคล้ายๆ season pass เนี่ย เออ นะครับเห็นไหม pass only อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ครับผมเป็น ภารกิจรายวันเนาะ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ โอเค ต่อมาครับผมตรงนี้ข้างล่างนะเป็น power up นะครับ ก็เป็นการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละ นะครับ ก็จะมีบอกว่า ให้อัพอะไร อยากอัพอะไรก็ไปอัพนะ เพราะมันจะมีแบบ เห็นไหมค่าพลังตรงนี้อยู่ rating นี่เขากดเลย go มันก็จะเข้ามาหน้าตัวละครนะครับ ก็อันไหนมีจุดแดงๆเนี่ยฮะ กดไปเลยครับผม มันจะใส่ของที่ดีที่สุดให้ นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ นี่คือการอัพเลเวลนะครับ แต่ว่า อันนี้เพิ่มเลเวล max นะครับ แต่ว่ามันไม่มีของไง อัพตัวละครกดเข้าไปครับผม เดี๋ยวก่อน ตัวนี้เต็ม ตัวนี้เต็มแล้ว อ่ะ นี่ครับ <coughs> เฮ้ย กดยังไงวะ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ลืม นี่ level max แล้วก็ตามด้วยปลดล็อกเป็น level สี่สิบ นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละครเหมือนเดิม แบบนี้ นี่นะครับ ซึ่งก็ อืม อืม เป็นไง งานดีสดๆ <laughs> อันนี้คืออะไรวะ ช่างมันละกันนะครับ อันนี้เป็น skill มั้งครับนี่สามารถอ่านได้ว่ามี skill อะไรให้ใช้บ้างนะครับ แล้วก็ grow นะครับก็คือยังกดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการแบบว่า re ออกมาให้เป็นเลเวลหนึ่งนะเพื่อจะได้ของมาอัปเกรดตัวอื่น อย่างเช่นตัวนี้เราไม่ใช้แล้วก็ re ออกไปนะครับ อันนี้เป็นตัวซ้ำชวบชวบนี่กดสิครับ กดสิครับ กดสิครับ มี new skill ครับผม จัดไป โอเค Start up ครับผมก็มีของพวกอ่ามีของแล้วก็มีตัวละครนะแล้วก็มีของก็อัพได้เลย มียะนะฮะมียะอัพเหมือนกัน โอเคของหมดทุกท่าน จบการนะฮะ ตอนนี้เหมือนจะมีนะครับนี่มีหนึ่งหนึ่งแต่นี่ขาดนะครับ ก็ต้องไปหาเอาที่ shop หรือที่นี่นะครับ เราปลดล็อกเลเวลอะไรทำนองนี้นะฮะ โอเค ต่อมาหน้าหลักแล้วกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มีในเรื่องของหน้าหลักเหมือนเดียวดีกว่าอ่ะช่างมันไปทางอื่นก่อน ต่อมาครับผม เราไล่จากด้านนี้เลยดัก dragon นะครับ มันคืออะไร มันน่าจะเป็นมังกรที่มันออกมาเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราสู้นะ ก็นี่ฮะ ยัง unlock อยู่อ๋อมันเป็น skill นะครับ เป็น skill ไม้ตายนั่นเอง ซึ่งก็ใช้มังกรเนี่ยออกมา อืม โอเค ไม่มีอะไร แล้วก็ summon เนี่ยผมก็น่าจะเป็นกาชาปองเนาะ เปิดฟรีให้ดูก่อนเลย เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ยังไงสิโอ้เป็นไง งานดีนะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ย ต้องมาแล้วเป็นไง โชว์สดทรงสักนิดหนึ่งเอเดนนะฮะ เอ สี่ดาวครับผมฟรีนิดนึงครับ ไปได้ตัวป๊อกแป๊ก เปิดดีครับ มีไหมไม่มีฮะ จบเลย ก็ดูตามไอ้นี่เอานะครับ ว่าอยากได้ตัวไหน อันนี้น่าจะใช้ Friendship นะครับผม อันนี้ก็อันแรกที่เราเปิดใช่ไหมมาอีกแล้วครับสวดทรงของเอลเป็นไง งานดีทุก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 คนเลยนะครับ <laughs> แหมตัวนี้แม่งแจ๋ว ตัวนี้ดีกว่าครับ แจ๋วกว่าเยอะเปิดไว้ลูกเจ็ดห้าดาวครับ เขาบอกมางั้น นี่
Don't worry.
ยัง เอส นะครับยังไง งานดี
Everything.
โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อยากจะไปจัดทีมเพิ่มก็ไปจัดเอานะครับผมนี่มาตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้มันเหมือนเป็นแกลเลอรี่ใช่ไหม อ๋อ จัดทีมเหมือนกัน อย่าง S S ลบด้วย อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาออกนะครับผม โอเค ตัวนี้ B ฮะ เอาออกก่อน พี่หนู อืม Reverse ไหม Reverse ตัวนี้ดีกว่า ไปลง แน่ มันมี S มันมี S ตัวนี้ขึ้นมาครับผม ไป จัดเต็มฮะ โอ้โห ไม่มี ไม่มีให้ปลดล็อกช่างมันครับผมเล่นไปก่อน อันนี้ S ตัวซ้ำนะ อันนี้ A นะ งานดีเว้ย โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็เป็นรวบรวมตัวละคร ไปที่แกลเลอรี่ครับผม ก็จะสามารถเข้าไปดูตัวละคร ซูมเข้าซูมออก นะฮะ ดู status ที่เลเวลสองร้อยห้าสิบห้า ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร ภาษาอังกฤษเว้ย อ่านไม่ออก นะ ตัวที่ไม่มีดูได้ไหม ดูได้เหมือนกันครับผม แบบขยับด้วยเป็นไง แหมมันน่าจริงเชียวครับผม นี่ สูงเข้าไป เป็นไงล่ะ King Arthur ฉบับ ผู้หญิง <laughs> S บวกครับผม นี่สามารถเลื่อนได้ด้วยเป็นไง แหมนะครับ เราจะมาอะไรกันตรงนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย ต้องดูครับ งานนี้เป็นไง มาแห่ให้ดูแป๊บเดียวพอ นะฮะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดู Adventure นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพวก กิลมี arena กดเข้าไปใน arena กันเลย นะครับ อันนี้คืออะไร มีจุด โอเค ไม่มีอะไร อ่ะ มันมี shop ด้วยนะ นะครับ ก็ arena เยอะๆ แล้วก็มาซื้อของอะไรพวกนี้แหละ อ่ะ ไฟไปเลย เอ๊ะ จัดทีมตรงไหนวะ ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน อันนี้เป็นทีมเดิม อยู่นะครับ ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ไม่เรา ยิงมันลง เรียบร้อย นี่ ก็ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรยากอะไรนะครับ มันจะต้องมีจัดทีมสิ แป๊บหนึ่ง อ่า อ่า อันนี้ออก น้องคนนี้เข้า นะครับ Quick Setting นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม Quick Setting นะ โอเค แล้วก็ Save Setup ไปนะครับ ก็ทีนี้ก็ไปลุยได้แล้ว อ่ะ อีกสักทีหนึ่งเฮ้ย วันนี้สองหมื่นมาเจอกัน อืมอืม นี่เรา อือหือโดนเป็นพันเหมือนกัน อือหือ คล้ายกันเลย เอ้ย อืม ปอกแป๊กจริงเชียว โอ้โห ยิงเป็นร้อย เฮ้ย โอ้โห มีฮิวอ่ะ เอ้า ทีมยังไม่เปลี่ยนให้นี่ บ้าแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาวิธีเปลี่ยนก่อน นะครับ มันจะมีสคริปต์ด้วยนะเนี่ย สคริปต์ได้ อ่ะ ดูไปกับพลางๆ อืม ยังไง เหมือนจะกำลังสูสีนะครับ ไม่วะ ตัวนี้มันสับเลเวลออกพอดีไง นี่เราโดนมังกือเข้ามาครับผม อืม โดนมังกือเหมือนกัน เฮ้ย สองร้อยพอไหว เอ้า Thunder Force <laughs> ยิงมานี่หนู นั่นแหละ โอเค ของเราก็มีสิทธิ์นะครับที่จะชนะเยอะนะนะเรียบร้อยครับห้าต่อสาม นั่นแหละ อันนี้คือร่าย ออกมีการพูดคุยกันนิดหน่อย นี่ หรือว่าทีมต่อสู้มันจะใช้ทีมที่เราไปดูด่านก็ไม่รู้นะครับจะต้องอาจจะต้องไปตั้งใหม่นั่นแหละนะครับช่างมันไปหาที่เอานะ <laughs> โอเคก็การต่อสู้ประมาณนี้นะครับผมไปดูโหลดมืออื่นต่อดีกว่านะครับ ต่อเลยครับผมมันก็ยังต่อสู้อยู่นะครับออกมาได้นะ อ่าชนะเฉย โอเค กิลครับผมนี่เข้ามาก็จะมีอ่า กิลแคมป์ ทำอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ ไปสู้กับเมืองอื่นนะโอ้โหพลังบ้าบอ นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ มีอะไรอีกครับผม นี่ อันนี้เป็นรูปไฟไฟกับใคร ลองดูครับ อ๋อ ไฟกับ ตัวอื่นๆ อือฮึ ลองสตาร์ทซิ ก็ต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นน้องคนนี้ที่เราเพิ่งได้ ตัวละครมานั่นเอง คล้ายๆเหมือนเป็น พลังแทบไม่ลดนะครับ คล้ายๆเหมือนเป็นบอสในดัน ไอ้บอสในกิล นะครับ ก็อาจจะเล่นเพื่อที่จะ เอาของนู่นนั่นนี่นะครับ ช่างมันละกันนะครับผม โอเค ไปดูระบบอื่นต่อเลยนะจ๊ะ นะครับ ต่อมาครับผมเป็นดันเจียอะไรนะดากูน ดันเจียน ดากูน ดากอนแบล็กนะฮะ ก็ไฟได้นะครับผม เนี่ย อ่า แต่ว่า มันใส่ ชื่อ มันใส่ได้อีกตัวสิ นี่ โอเค สตาร์ทครับผม นะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องอะไรครับ สตาร์ทแล้วก็ออกมานะครับ ไปทำอย่างอื่น เออ นะครับ เนี่ยมีอะไรให้ทำก็กดทำเข้าไป นะครับ เห็นไหม เดลี่รายวันกดเข้าไป กดเข้าไปได้ไหม โอเค กดเข้าไป อันนี้เป็น challenge นะครับ มันก็จะ challenge ได้ แบบ เยอะแยะมากมายนะครับ เราก็กดออก แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะ เพื่อความรวดเร็วครับผม <laughs> เออ เออ ก็ง่ายดีเว้ย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมี อ่า ชนะละ ด้านหน้าก็จะมีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ ดูที่ของขวัญก่อนนะครับผม กดรับสิครับ เพื่อเอาไปอัพครับผม นะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวก อีเวนต์ต่างๆแล้วกันเนาะ เออ นะครับ ก็ ลองมากดเข้ามาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ เห็นไหม เอามาอัพตัวละคร เนี่ย กดที่ทำภารกิจ free summon เอาเลือกได้ด้วย ไม่รู้ตัวไหน เอาตัวนี้แล้วกันครับผม บับเข้าไป ไป สวยงาม ไปลูก ได้เป็นเศษนะฮะ แหม โอเค ก็ใช้เพชรนิดนึง ไม่นิดนะ ห้าพันก็ ไอ้ห้าร้อยก็สี่พัน นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาก็ผมเป็นอะไรเนี่ย limit อะไรสักอย่าง มีกระดุกกระดิกกดได้ อ่ะ กดได้ครับผม <laughs> มีกระดุกกระดิกกดได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ไปลองเล่นกันดูนะ ใครชอบแนวแนวนี้นะผมเล่นชิวๆสบายๆนะครับ ก็ อ่า โอเค เดี๋ยวให้พายดูให้หมดก่อน นี่เป็นร้านค้านะ วี ไอ พี รายวันนั่นนี่นะครับ แล้วก็ล็อกอิน นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ มีล็อกอินย้อนหลังให้ด้วยนะ ถือว่าดี เห็นไหม ไอ้ยะ โอเค มีตัวละครที่นี่ไหม อืม โอ้ มารับของรางวัลได้ โอเค เมื่อกี้ก็ลืมบอก อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นะครับผม เซตตรง setting ก็คงไม่มีอะไรหรอก นะครับ มีแค่นี้นะฮะ แล้วก็ language ครับผม อังกฤษกับ French เหรอหรือไง นะครับ ก็มีแค่นั้น นะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบก็จัดไป นะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ ไปละ